สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ ก็ใครก็ตามนะคะที่กำลังติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับประเทศนิวซีแลนด์อยู่เนี่ย จูนคิดว่าน่าจะพอทราบข่าวกันแล้วนะคะ ว่าตอนนี้ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยกำลังจะเปิดประเทศเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งวันที่จูนอัดคลิปเนี่ยนะคะ ก็คือประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยได้เริ่มเปิดประเทศให้กับคนนิวซีแลนด์ที่อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย สามารถเดินทางเข้าประเทศนิวซีแลนด์ได้โดยไม่ต้องกักตัวแล้วค่ะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมีการเปิดประเทศเป็นแบบเหมือนเป็นล็อตๆไปนะคะ ไม่ได้เปิดทีเดียว ก็เขาก็จะแบ่งเป็นล็อตว่าตอนนี้สำหรับคนนิวซีแลนด์ที่ประเทศออสเตรเลีย ล็อตต่อไปก็จะเป็นคนนิวซีแลนด์ที่มาจากประเทศอื่น แล้วก็ล็อตต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะ ก็คือสำหรับคนที่มีวีซ่าทำงานนะคะ สามารถเดินทางเข้าประเทศนิวซีแลนด์ได้แล้วค่ะ แถมไม่ต้องกักตัวด้วยนะคะ ตอนเดือนเมษาค่ะ ทีนี้มันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ จูนแนะนำให้คนที่กำลังติดตามข้อมูลข่าวสารตรงนี้อยู่เนี่ย ให้ลองค้นหาข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ที่เว็บไซต์ของ Immigration New Zealand ค่ะ หรือว่าลองอ่านตามพวกเพจ Facebook นะคะ ของคนที่เขาทำงานทางด้านนี้ แล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพถูกต้องนะคะ หรือเราเรียกกันว่า Immigration Advisor ค่ะ ตรงนี้เขาจะให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับด้านนี้ค่อนข้างที่จะแม่นยำทีเดียวค่ะ โอเค พอจูนนะเห็นว่าตอนนี้ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยกำลังจะเปิดแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากที่เขาเปิดประเทศมันแบบ open แล้วเนี่ย เขาก็น่าจะต้องมีประกาศออกมาว่าเขาจะเริ่มรับสมัครวีซ่าประเภทต่างๆเนี่ยเมื่อไหร่เดี๋ยวตรงนั้นอย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวรอติดตามข้อมูลข่าวสารอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จูนอยากจะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับ ห้า ข้อที่จูนอยากที่จะมาแนะนำนะคะสำหรับใครก็ตามที่กำลังที่จะเดินทางมาที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาเมาท์มอยให้ฟังเพื่อที่ว่าตอนนี้มันยังมีเวลาอยู่เราจะได้เตรียมตรงนี้ให้ได้ทันก่อนที่เราจะเดินทางมาค่ะ หรือว่ามันจะมีบางข้อนะคะที่ว่าเดินทางมาถึงแล้วจะต้องทำค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันนะเนาะว่าจูนจะพูดถึงเรื่องอะไร ข้อแรกก็คือใครก็ตามนะคะที่เดินทางเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรียน หรือว่าจะเป็นทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ จูนขอไม่ระบุเฉพาะเจาะจงเป็นวีซ่าใดวีซ่าหนึ่งแล้วจูนขอพูดแบบทั่วๆไปละกันเนาะว่าเอ่อใครที่มาที่นี่แล้วไม่ได้ซื้อรถนะคะ แน่นอนจะต้องขึ้นรถเมล์จูนจะขอแนะนำเลยนะคะว่าให้ไปทำบัตรนะคะ เป็นการ์ดเนี่ยสำหรับขึ้นรถเมล์หรือว่านั่งรถไฟโดยเฉพาะค่ะ ที่แนะนำตรงนี้เพราะว่าที่นิวซีแลนด์น่ะมันจะมีอยู่จุดหนึ่งตรงที่ว่าถ้าคุณจ่ายเป็นเงินสดเนี่ยคุณจะจ่ายแพงกว่าใช้บัตรค่ะ ใช่แล้วแล้วก็แต่ละเมืองนะคะจะมีบัตรที่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราก็ลองไปดูนะคะว่าเราจะมาที่เมืองไหน ถ้าไปที่โอ๊กแลนด์เนี่ยเขาก็จะมีเป็นบัตรนะคะ เป็นบัตรสีน้ำเงินเข้มๆเนี่ยสามารถที่จะไปซื้อได้ตามสถานีรถต่างๆได้เลย แล้วก็มีการเติมเงินเข้าไปค่ะ ในบัตรตรงนี้สามารถขึ้นได้ทั้งรถไฟ รถเมล์นะคะ แล้วก็ทางเรือค่ะ ก็ตรงนี้มันจะสะดวกมากๆเลยนะคะ ขึ้นไปก็คือแค่แถบแตะแล้วเราก็สามารถที่จะโดยสารทั้งหมดเนี่ยได้เลย แล้วก็สมมติถ้าเราไม่ได้อยู่โอ๊กแลนด์เนี่ยก็ลองไปดูนะคะว่าแต่ละเมืองเนี่ยเขาใช้บัตรประเภทไหนค่ะ แต่แนะนำเลยว่าขอให้ทำบัตรกันนะคะ เพราะจะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางตรงนี้ได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะที่อยากจะแนะนำเลยก็คืออยากจะแนะนำให้ทุกๆท่านนะคะทำ ซี วี หรือ เรซูเม่สำหรับสมัครงานเข้ามาด้วยค่ะ อันนี้อาจจะเป็นในกรณีของคนที่มาวีซ่านักเรียนหรือว่ามาวีซ่า working holiday นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามาทำงานที่นิวซีแลนด์แล้วเนี่ยเวลาเราจะสมัครงานน่ะสิ่งแรกที่เขาจะขอให้เราส่งเลยก็คือ ซี วี ค่ะ ถ้าเราสามารถทำตรงนี้มาตั้งแต่ประเทศไทยได้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราสะดวกมากขึ้น เพราะว่าเราถ้าเรามาถึงที่นิวซีแลนด์เนี่ยแล้วเราไม่ได้เอาคอมมาด้วยหรือเราไม่ได้เอาแล็ปท็อปมาด้วยเนี่ยบางทีการที่เราจะทำเอกสารแบบนี้ในมือถือมันอาจจะแบบมีความยุ่งยากนิดนึง ก็เลยอยากจะแนะนำเนี่ยให้ทำตรงนี้ตั้งแต่อยู่ที่ประเทศไทยค่ะ ส่วนในเรื่องของประวัติในการทำงานเนี่ยคือใส่ได้เต็มที่เลย ว่าเราเคยทำงานอะไรที่ไหนมาบ้างไม่ต้องมาคิดว่าเอ้ยเรามาที่นิวซีแลนด์เนี่ยเราอาจจะทำงานในกลุ่มของงานสวนงานฟาร์มหรืองานร้านอาหาร แต่ว่าตอนอยู่ที่ไทยเราอาจจะเป็นเซลล์เป็นวิศวะเป็นอะไรมาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็ให้ใส่เข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้ทางนายจ้างเนี่ยเขาก็จะได้มาพิจารณาดูด้วยว่าเออประวัติเราเนี่ยมีความน่าสนใจหรือเปล่า แล้วก็จะได้เรียกคุยมาสัมภาษณ์ได้ค่ะ ข้อต่อไปที่จูนจะแนะนำต่อนะคะ ข้อสามก็คืออันนี้สำหรับคนที่เดินทางมาถึงประเทศนิวซีแลนด์แล้วนะคะ ก็คือจะแนะนำให้เปิดบัญชีธนาคารค่ะ ก็ condition ของวีซ่าเนี่ยมันจะบอกเนาะว่าเราสามารถที่จะเปิดบัญชีธนาคารได้หรือเปล่า ซึ่งส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดคนที่มา take course เรียนเกิน สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็คนที่มีวีซ่าทำงานเนี่ยตรงนี้สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้เลยค่ะ ที่แนะนำให้เปิดบัญชีธนาคาร เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทำงานใช่ไหมคะ เราจะต้องรับเงินผ่านธนาคาร ที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะไม่ค่อยมีการรับเงินสดหรือใช้จ่ายเงินสดสักเท่าไหร่อะค่ะ ทีเนี้ยเวลาเรารับเงินรับทางธนาคารเนาะ แล้วเวลาเราจ่ายเงินต่างๆเนี่ยเราก็จะจ่ายผ่านบัตรธนาคารด้วยเช่นกันค่ะ พอเราไปเปิดบัญชีธนาคารแล้วเนี่ยทางธนาคารเขาก็จะให้เราทำบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ พ่วงไปด้วยค่ะ ที่นี่จะเรียกว่าเป็นบัตร EFTPOS นะคะ บัตรตัวนี้จะมีทั้งแบบมีชิปที่เป็นทั้ง debit card ก็ได้ Visa card ก็ได้ หรืออาจจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม ธรรมดา ไว้สำหรับรูดซื้อของอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ตรงนี้อันนี้คือแล้วแต่เราเลย เราอยากที่จะสะดวกทำแบบไหน สะดวกทำยังไง ตรงนี้เราสามารถคุยกับธนาคารได้ค่ะ ทุกธนาคารที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยสามารถทำบัตรตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนธนาคารเนี่ยจูนอาจจะไม่ได้แนะนำเฉพาะเจาะจงว่าธนาคารไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวจูนเนี่ยจูนใช้ธนาคาร เอ เอ็น แซด ค่ะ แล้วก็เท่าที่เห็นมาเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนไทยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะใช้ เอ เอ็น แซด ค่อนข้างเยอะ แต่จูนไม่ได้บอกว่าเอ้ยมาแล้วต้องสมัคร เอ เอ็น แซด นะ ก็คือมาก็ลองมาดูว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยใกล้กับธนาคารอะไรค่ะ อาจจะใกล้กับ บี เอ็น แซด ใกล้กับ Kiwi Bank หรือใกล้กับ Westpac อะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเราก็สามารถสมัครได้หมดเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะก็ที่อยากจะแนะนำหลังจากที่เราเปิดบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้สมัคร ไอ อาร์ ดี ค่ะ ไอ อาร์ ดี คืออะไร ไอ อาร์ ดี คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีค่ะไม่ว่าคุณจะถือวีซ่านักเรียนหรือคุณจะถือวีซ่าทำงานหรือคุณจะถือเอ่อ working holiday visa คุณจะถือวีซ่าอะไรก็ตามนะคะถ้าใน condition นั้นน่ะในวีซ่าของคุณเนี่ยระบุว่าตัวคุณเนี่ยสามารถทำงานได้ค่ะคุณต้องไปสมัครขอเลข ไอ อาร์ ดี มาค่ะเพราะว่าถ้าคุณไม่มีเลข ไอ อาร์ ดี เนี่ยคุณจะทำงานไม่ได้เพราะว่าเวลาคุณทำงานนะคะทางนายจ้างเนี่ยเขาจะจ่ายเงินให้เราผ่านธนาคารแล้วใช่ไหมคะแต่เขาก็จะมีการเสียภาษีเข้า ไอ อาร์ ดี ด้วยค่ะทีนี้การทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่เสียภาษีหรือเราไม่จ่าย ไอ อาร์ ดี นะคะที่เราพูดกันติดปากเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายเลยนะคะเราจะไม่สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆสำหรับคนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะถ้าเกิดสมมติใครคิดว่าเอ้ยเรามาวีซ่านักเรียนน่ะเราไม่รู้ว่าเราจะมีงานทำหรือเปล่าแล้วเราจะได้ทำงานไหมอันนั้นน่ะจูนน่ะให้บอกได้เลยนะว่าอย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้นให้มาสมัคร ไอ อาร์ ดี ก่อนค่ะมีเลข ไอ อาร์ ดี ก่อนส่วนเรื่องงานน่ะเราไปหาที่หลังก็ได้ทำสิ่งนี้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าเลข ไอ อาร์ ดี เนี่ยมันไม่ใช่สมัครปุ๊บแล้วจะได้ปั๊บบางทีอาจจะรอแบบสอง week สาม week หนึ่ง week ก็ได้นะคะก็เลยอยากจะเป็นเรื่องที่อยากจะให้แนะนำเลยค่ะว่าวันที่คุณมาเหยียบนิวซีแลนด์เนี่ยอยากจะแนะนำให้สมัคร ไอ อาร์ ดี เลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะข้อห้าข้อสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้จะเป็นข้อที่จูนอยากจะแนะนำให้ทำก่อนที่จะเดินทางมาที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะข้อนี้เนี่ยแบบอยากจะขีดเส้นใต้นะว่า ทำเถอะทำเลยอยากจะให้ทำทุกคนจริงๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการทำฟันค่ะเพราะว่าที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยบอกเลยนะว่าทำฟันน่ะแพงมากแบบแพงมากๆๆๆๆไม่รู้จะแบบต้องใช้มะยมกกี่อันน่ะคือมันแพงจนเรารู้สึกว่าโอ้โหเราต้องมาจ่ายเงินกับค่าทำฟันขนาดนี้เลยเหรอก็คือแนะนำเลยว่าก่อนที่จะเดินทางมาที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะให้ไปพบทันตแพทย์ไปเช็คสุขภาพฟันในช่องปากนะคะหนึ่งขูดหินปูนให้เรียบร้อยเช็คเลยว่าเรามีฟันผุอะไรหรือเปล่าให้อุดให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็คุยกับหมอฟันเลยว่าเออมีอะไรที่เราต้องทำเพิ่มเติมไหมแล้วบอกกับหมอไปเลยว่าเราจะต้องไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยหกเดือนหนึ่งปีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเราก็ยังไม่รู้ว่าเราไปอยู่นานแค่ไหนจะกลับเมื่อไหร่เนี่ยยังไงให้หมอช่วย check up ตรงนี้ให้เราหน่อยค่ะเพราะของจูนก็ทำมาก่อนที่จะเดินทางมานะคะแล้วก็เวลากลับไทยไปทุกปีเนี่ยจูนก็จะกลับไปขูดหินปูนแล้วก็ทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับช่องปากด้วยค่ะแล้วอีกข้อนึงที่จะขอแนะนำเลยสำหรับคนที่จัดฟันนะคะว่าให้ไปหาหมอแล้วทำรีเทนเนอร์แบบสองชุดขึ้นไปเลยค่ะเพราะว่าถ้าสมมติมาอยู่ที่นี่แล้วแล้วเราเผลอเลยหรือเราอาจจะทำรีเทนเนอร์แตกหักเนี่ย โอ้โห ค่ารีเทนเนอร์นี่ก็แพงไม่แพ้กับค่าฟันเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหมอฟันที่นี่ก็เข้าพบยากจะไม่เหมือนหมอฟันที่ไทยเลยนะ คืออันนี้คือขีดเส้นใต้แนะนำเลยคนที่จัดฟันเนี่ยให้ทำรีเทนเนอร์สำรองมาด้วยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ห้า ข้อที่จูนอยากที่จะมาเมาส์มอยให้เพื่อนๆนะคะ ได้รู้กันว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราจะมาที่ประเทศนิวซีแลนด์นั้นเนี่ยอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นเรียนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการทำงานเนี่ย เราจะแบบ ทำอะไรได้บ้างนะคะ จูนก็หวังว่า ห้า ข้อเนี่ยที่จูนพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางอะไรใดๆให้เพื่อนได้บ้างเนาะ เหมือนประมาณว่าเวลามาถึงที่นิวซีแลนด์เราจะได้แบบเฮ้ยแล้วเราจะทำอะไรก่อนดีว่าทำอะไรก่อนดีว่าก็เอา checklist ห้า ข้อเนี้ยค่ะ มาดูว่าเออเราควรจะทำอะไรก่อนดีค่ะ ยังไงเดี๋ยวจูนต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปจูนจนจบยังไงก่อนจะจากกันไปเนี่ยจูนก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เพื่อนๆช่วยกดกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ กับช่องจูนแล้วก็ให้กำลังใจจูนในการทำคลิปด้วยค่ะ นอกจากช่อง YouTube แล้วตอนนี้จูนมีอีกหนึ่งช่องทางที่จูนกำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆไปติดตามด้วยเช่นกันก็คือช่อง TikTok ค่ะ สามารถ search คำว่า IchigoJuneko นะคะ ก็คือชื่อช่องเดียวกันนี้เลยนะคะ ที่ช่อง TikTok ได้เลย แล้วก็ไปเจอกันที่ช่อง TikTok นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ